ลงนวมกับหูเหลียวหน่อยแล้ว เออ เออ ละ แย็บไปเลย เออ พยายามบ่ต้องออก เออ อ๋อ แล้วต่อยตรง อย่าไปต่อยแนวนั้น ต่อยแนวนั้นบ่อันนั้นหรอก ต่อยหมัดตรงๆ โลด เออ เออ แล้วแย็บไปเด้อ เออ แล้ว อันละ เออ ละ แล้ว โอ้ย ก้าวไปเลย แล้ว เออ แล้ว เออ ต่อยใกล้ เออ เขาต่อยเป็นอยู่แล้ว เขาบ่ได้ต่อยแฮงอยู่แล้ว เออ แล้ว เบียดไป เออ เบียดไป เบียดไป เออ เบียดไป เออ เร็ว ขยันออกหมัดเร็ว เขาต่อยแย็บมาก็ปัดพร้อม เออ เร็ว เออ หมัดหน้ากระแทกไปเลย หมัดหน้ากระแทกไปเลย เออ เออ ละ เอาเลย เออ ละ เออ ละ เอา เออ ละ เบียดไป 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 ดี เบียดไป เออ โยกไป เบียดไป แล้ว เบียดไป แล้ว เออ เบียดไป เออ เบียดไป เออ เออ ละ เบียดไป บ่ต้องไปเกร็ง บ่ต้องไปเกร็ง สบาย เออ แล้ว สบายแล้ว เดี๋ยวเขาก็เบิดแฮง เออ แล้ว เขาบ่ได้ลงแฮงดอก แล้ว เออ เร็ว เออ แล้ว แล้ว เออ แล้ว เออ อย่าไปเกร็ง เออ แล้ว เออ แล้ว เบียดไป เบียดไป เดินไป เบียดไป เออ แล้ว เออ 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 แล้ว แล้ว เออ แล้ว เออ แล้ว เบียดไป เบียดไป เออ แล้ว ออกไปหลายหมัด เออ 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 เร็ว ดึงเอาเร็ว ดึงเอาเร็ว ลงนวมหน่อย วันนี้ลงนวมกับ USA หน่อยเร็ว เออ เออ เร็ว เออ เร็ว เออ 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 แล้ว แล้ว จิ้มไป ท้องจิ้มไป ท้องมีแต่พุงแล้ว ท้องมีแต่พุงแล้ว โยกไป ท้องมีแต่พุง เออ แล้ว ท้องมีแต่พุง จิ้มไป เดี๋ยวก็เบิดแล้ว แล้ว เขาหนีจนเบิดแล้ว แล้ว เขาเพิ่งลงเครื่องมาแล้ว เออ แล้ว เออ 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 โยกไป โยกไป เออ เออ โยกไป เออ โยกไป จิ้มไป ดี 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 ละ น้ำหนักเนี่ย เร็ว 2 minutes ผ่านแล้ว เออ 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 เบียดไป เออ ละ เบียดไป บ่ต้องออก เบียดไป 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 ละ เบียดไป แล้ว เออ เบียดไป แล้ว เบียดไป แล้ว เออ เบียดไป แล้ว เออ แล้ว แล้ว เออ แล้ว เบียดไป แล้ว ละ เบียดไป แล้ว เออ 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 เบียดไป แล้ว ดีละ บ่ต้องไปเกร็ง บ่ต้องเกร็งแล้ว เออ แล้ว เออ แล้ว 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 เออ แล้ว เออ แล้ว ละ เออ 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 จิ้มท้องไป มือปัดไป มือปัดไป เออ แล้ว แล้ว เออ แล้ว ออกไปแล้ว ออกไป เออ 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 แล้ว ออกไปแล้ว อย่าไปเกร็ง ออกไปแล้ว เออ แล้ว เจ็บแล้ว เอ้ย ออกไป ออกไป ดี ออกไป เออ แล้ว ออกไป เดินเบียดไป เดินเบียดไป เออ แล้ว เออ 3 minutes 3 minutes แล้ว แล้ว 5 minutes แล้ว แล้ว 5 minutes finish แล้ว 3 minutes แล้ว เออ แล้ว สามผ่าน เออ แล้ว เออ เออ ออกไป ขยันออกไป โยกไป ออกไป เบียดไป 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 โยกไป เบียดไป เบียดไป โยกไป เบียดไป โยกไป เออ เบียดไป โยกไป เออ เออ เบียดไป โยกไป ท้องอยู่ไหน เออ เร็ว เออ เร็ว เร็ว เขาแย็บมาปัดด้วย เร็ว เบียดไป ยัดไป เร็ว เร็ว ยัดไป ยัดไป เออ ยัดไป เออ ยัดไป เออ ละ เออ เร็ว เออ เออ เร็ว เออ เร็ว เออ ดี ดี เร็ว เบียดไป เบียดไป ให้มันแคบลง แคบลง แคบลง อย่าเดินตามเขา ดักหน้าเขา ดักหน้าเขาไว้ ดักหน้าเขาไว้ เร็ว เร็ว ปัดหมัดเขามั่ง เร็ว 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 ออกไปเลย ออกไปเลย เร็ว ออกไป โยกไป โยกไป เร็ว โยกไป เร็ว เร็ว เดี๋ยว เร็ว เร็ว คุมไป คุมไป อย่าตามเขา ดักหน้าเขาไว้ ดักหน้าเขาไว้ เร็ว ดักหน้าเขาไว้ เร็ว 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 สี่ผ่าน เร็ว เร็ว 1 minute 1 minute เร็ว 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 ดี เร็ว เบียดไป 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 อย่าให้เขาออก เบียดไป อย่าให้เขาออก แหละ อย่าให้เขาออก แหละ อย่าให้เขาออก ดี แหละ อย่าให้เขาออก แหละ ดี เร็ว เร่งเร็ว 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 เร็ว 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 เร่งเร็ว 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 เขาหมดแล้ว เบียดไป เร็ว เบียดไป เบียดไป เร็ว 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 เร่ง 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 เร็ว เร็ว เร่ง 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 เร็ว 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 เร่ง เร็ว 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 พัก เบรก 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 โอเค โอเค Start. โอ้ย เขาเป็นมวยอยู่ เขาเป็นมวยอยู่ แหละ แหละ จิ้มท้องแรงหน่อย ต่างชาติเขาเก่งหมัดอยู่แล้ว อเมริกาเขาเก่งหมัดอยู่แล้ว เขามีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้ว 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 ดึงแล้วเอา จิ้มท้องไป แหละ จิ้มท้องไป ปุ้มปุ้ยแล้ว ปุ้มปุ้ย แล้วจิ้มท้องไป แล้ว แล้ว หน้าไม่เป็นไร ต่อยแล้วก็ดึงมา จิ้มท้องหน่อย แล้ว โยกแล้วก็จิ้มท้องเขา แหละ ท้องเขา ท้องเขาเยอะ ท้องเขาเยอะ ท้องแรงหน่อย ท้องแรงหน่อยแล้ว แล้ว ท้องแรงหน่อย ท้องไป ท้องไป แล้ว ออกไปแล้ว ออกไป ดึงแล้วเอาด้วยแล้ว สไตล์อเมริกาเขา สไตล์อเมริกาเขา อะไร เขาไม่ตั้งนวมนะ เขาไม่การ์ดนวมนะ แล้ว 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 ท้องเยอะ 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 แล้ว แบบท้องไป เอาท้องไป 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 ท้องไป เกร็งไว้ของเรา เกร็งไว้ แล้ว ท้องไป ท้องไป อย่าได้เคย อะไร แล้ว หนึ่งผ่านแล้ว เร็ว หนึ่งผ่านแล้ว เร็ว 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 เอาไปดิ เอาท้องดิ ท้องดิ ท้องไป ท้องไป ขยันออกหมัดหน่อย แหละ ขยันออกหมัดไปเร็ว ท้องไป แล้ว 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 อย่าเกร็ง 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 โยกไป เร็ว ท้องเร็ว ท้องเร็ว เร็ว ท้องเอา ท้องไปแล้ว เขาเริ่มจะหมดแล้วนั่น เร็ว ท้องไป เขาเริ่มจะหมดแล้ว เร็วดิ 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 เร็ว เร็ว ฮุกลำตัวดิ ฮุกลำตัวดิ ซ้าย แหละ เร็ว ซ้ายลำตัว เร็ว ซ้ายลำตัว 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 ตัดลำตัวหน่อย ซ้ายตัดลำตัวหน่อย ซ้ายตัดลำตัวหน่อย เร็ว ขวาตรง ซ้ายตัดลำตัว เร็ว ซ้ายตัดลำตัว เร็ว เร็ว ซ้ายตัดลำตัว เร็ว เร็ว เบียดไปใกล้ ให้เขาต่อยเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เขาต่อยไม่แรงนั่นแหละ เราจะได้โยกได้ นั่นแหละ ซ้ายลำตัว ขวาลำตัว ลำตัว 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 เร็ว เร็ว ลำตัว ลำตัว สองผ่าน เร็ว เดี๋ยวเขาหมดแล้ว เร็ว เร็ว เบียดไป เบียดไป เดินเบียดไป ขู่ไป นั่นแหละ ดี นั่นแหละ โอ้ย หนีบมา แล้ว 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 สองผ่านแล้ว สองผ่านแล้ว แล้ว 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 นั่นละ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ ตุ้ยท้องเข้าไป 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 ล่ะ เขาต่อยเป็นอยู่แล้ว น้ำหนักหมัดเขาออกเป็นอยู่ แหละ เพิ่มน้ำหนักท้อง ฮุกลำตัวนั่น หมัดหน้าเขา แหละ ฮุกไป ฮุกไป ลำตัวเราขึ้นบนได้ แหละ ขยับมา แหละ ตรงแล้วก็ลำตัวเขา ตัดลำตัวเขานั่น ตัดลำตัวเขา หมัดหน้าเราอะ ฮุกลำตัวเขานั่น ลำตัว ลำตัว แล้ว ดี กูด ลำตัว ใกล้ๆ เลย ใกล้เลย บ่ต้องออก ใกล้ๆ เลย เดินแลกเลย เดินแลก เลย เดินแลกไป เดินแลกไปเลย เดินแลกไป ต่อยตรง อย่าต่อยนั่นนั่น ดี ดี กูด กูด เดินเบียดไป เบียดไป เบียดไป โยกไป เบียดไป เบียดไป เขาหนีแล้ว เขาเบิดแล้ว เบียดไป เบียดเร็วดิ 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 เบียดเร็ว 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 เบียดไป เบียดไป เบียดไปเร็ว สามผ่านแล้ว เบียดไป เบียดไป กูด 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 เบียดไป เบียดไป โอ้ย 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 เบียดไป เร็ว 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 ดี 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 เร็ว เบียดไป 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 สี่ผ่านแล้ว สี่ผ่านแล้ว แล้ว แล้ว เขาจะหมดแล้ว แล้ว เบียดไป เบียดไป ขู่ไว้ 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 ลำตัว เร็ว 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 เบียดไป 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 ดี เบียดไป เร็ว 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 4,000 เร่ง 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 เร็ว เร่ง เร็ว เร็ว เร่ง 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 เร็ว เร่ง เร็ว เร่ง เร็ว สปีดเร็ว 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 เร่งเร็ว เร่งเร็ว ลำตัวดิ ลำตัว เร็ว เร่ง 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 เร็ว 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 อะไรเขาบอก จิ้มท้อง จิ้มท้องไป เร่ง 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 เร่ เร่ง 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 เร็ว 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 เดี๋ยว เร็ว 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 พาเบรก โอเค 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 แจ็ค โอเค กู๊ด โอ้โห โอเค Finish, finish, finish. ขอระยะ